สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีอะไรใหม่ๆมาให้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูให้ชมก้าน MRX นะครับ ของ Forza 350 นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาไปใส่ FORZATURBO ของผมนะครับ รอบนี้ผมตั้งเป้าไว้ประมาณ 80 แรงม้านะครับ ก็จะใช้เป็นก้าน MRX นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ JVTech ด้วยครับที่ได้แบ่งก้านให้นะครับ ก้าน MRX 350 ครับ มาแปลงใส่ 300 ครับ เพราะว่าตอนที่ผมสั่งไปอ่ะเพจ MRX เขาหมดพอดีครับ หมดพอดีแล้ว ผมก็เลยถามเจมีแบ่งไหมเขาก็แบ่งมาให้ก้านหนึ่งนะครับ ก็นี่คือก้านเดิมนะครับ ก้านเดิมที่คด เบี้ยวเลยนะครับ <laughs> ดีที่ไม่ขาดนะผมเบี้ยวไปเบี้ยวทั้งซ้ายขวาแล้วก็เอียงอย่างนี้เลยนะ อันนี้ประมาณ 60 แรงม้านะครับ เกือบขาด โอเค เดี๋ยวผมจะมาให้ดู เหมือนมารีวิวแหละอะ รีวิวกันไปเลย ว่า ในราคาหน้าเพจ 4,500 เนี่ย ได้อะไรบ้าง คุ้มไม่คุ้ม จะเป็นก้าน เหล็กฟอสนะครับผม เหมือนกรรมวิธีการผลิตก็คือเหมือน CNC เหล็กอะเหมือนตัดเหล็กเป็นชิ้นอะ เป็นชิ้นแล้วก็มา CNC เป็นรูปร่างนะครับอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเป็นก้านเดิมมันจะเป็นก้านหล่อนะครับ ก้านหล่อก็คือจะเป็นเทเหล็กหล่อใส่บล็อกหล่อครับ แล้วก็พิมพ์ออกมา มันก็จะมีฟองอากาศครับ ก้านเดิมศูนย์ OEM อ่ะจะเป็นก้านหล่อ แต่ถ้าดีกันมาหน่อยก็จะเป็นก้านฟอสเหล็กนะครับ ก็จะเป็นเหล็กชิ้นเลยมันเหมือนแบบมันจะเป็นเหล็กเป็นแผ่นๆใช่ป่ะเขาก็เลเซอร์เป็นรูปร่าง แล้วก็มากัดด้วย CNC อีกทีนะครับ มันก็จะแข็งแรงกว่านะครับ ส่วนถ้าดีกว่านี้ก็จะเป็นก้านอลลอยนะครับ ก้านอลลอยก็จะดีกว่านี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าก้านเขาเป็นยังไง งานค่อนข้างโอเคนะครับ ความกว้างตรงนี้เท่ากับของ Forza 300 เลยนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าตรงเนี้ยมันตันกว่าครับ ตรงเนี้ย แถมเนื้อเหล็กมันไม่โป่งนะครับ มันตันกว่าตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยจะออกแบบมาให้กว้างมากครับ กว้างแบบพอดีกับลูกสูบเลยครับในลองสังเกตตรงที่รับลูกนะครับ นี่ครับตรงเนี้ยให้ดูกันนะ เนี่ย จับไม่ถนัด นี่นะครับให้เทียบกันนี้เลย ไอ้ตรงคอจะเท่ากันแต่ตรงนี้มันจะหลุมลงไปเห็นไหมเพื่อนๆของเดิมอะแต่ของ MRX มันจะตันเลยนะครับ นี่แล้วก็ตรงหัวข้างบนเนี่ยมันจะกว้างกว่าเพื่อนกันรอบสูงแล้วมันแกว่งนะครับ แกว่งทำให้สลักคดได้กันทำให้ก้านมีโอกาสคดมีโอกาสขาดนะครับ เดี๋ยวพอใส่กับลูกไปมันจะแบบฟิตพอดีนะครับ เดี๋ยวผมใส่กับลูกให้ดู นี่ลูก 80 นี่ครับ นะครับ ใส่กับลูกมันก็จะพอดีเป๊ะนะครับ ถ้าไม่มีช่องขยับได้เลยนะครับ มีนิดเดียวครับ เรามาดูของเดิมนะครับ นี่ของเดิมโหแกว่งได้นะครับ ก็ถือว่าไม่ดีนะครับ ถือว่าไม่ดีถ้าแกว่งได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เขาให้มาครับ ก็จะมีนี่ครับมีตัวก้านจะมีหมุดล็อกนี้นะครับ แน่นมากครับ ถอดน็อตยังดึงกว่าจะออก แล้วก็นี่ครับ มีประกับก้าน ส่วน shaft clearance เราต้องไปหาเอานะครับ มันก็จะมีเบอร์ shaft เอ้ยเบอร์ก้านนะครับ เบอร์ก้านอยู่ข้างๆ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์อะไร เป็น serial number หรือว่าเป็น รหัสวัดรหัสขนาดวัดค่าละเอียดอะไร ผมก็ไม่ทราบนะครับตรงนี้ แล้วก็จะเป็นบูททองเหลืองนะครับ ปลายก้านนะครับ บูททองเหลืองปลายก้าน โอเค แล้วก็จะมีน็อตก้าน ARP นะครับ จากอเมริกานะครับผม น็อตตัวเล็กมากครับ ตัวเล็กมากแต่โคตรแข็งแรงครับ ตัวเล็กมากๆเลย เป็นน็อตตัวผู้นะครับ ของเดิมจะเป็นตัวเมียนะครับ ของเดิมจะเป็นตัวเมียแล้วมีตัวผู้สอด อันนี้เป็นตัวผู้ยิงตรงเข้าไปจับที่ตรงนี้นะครับ น็อตตัวเล็กมาก แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างดูดีนะครับ ตามสไตล์น็อตก้าน ARP นะ เห็นเขาว่ามูลค่าหลายพันนะครับ น็อต ARP อเมริกาใช้กันครับ โอเค พูดถึงพร่ำทำเพลงอะไรมากมาย เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องน้ำหนักกันดีกว่า ว่าน้ำหนักมันจะเท่าไหร่ อันนี้เป็นน็อตเบอร์ประมาณเบอร์10นะครับ เบอร์10 เบอร์10อันนี้เป็นเบอร์12อันนี้เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันระหว่างก้านซิ่งกับก้านเดิม โอเค นี่เหมือนจะหนักกว่านะ 353 กรัมนะครับ เรามาดูก้าน MRX กัน ก้าน MRX พร้อมน็อต ARP 325 กรัมนะครับ เบากว่า 27 กรัมเลยนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ แล้วน็อตเท่าไหร่ น็อตอย่างเดียวหนักเท่าไหร่ วางไงดี น็อตอย่างเดียวหนัก 35 กรัมนะครับ เบากว่าน็อตเดิมแน่นอนครับ ก็คือก้านนี้มันรองรับได้แค่แบบเอาแบบระยะปลอดภัยนะเพื่อนๆระยะปลอดภัย 45 แรงม้านะเสี่ยงละ 45 แรงม้าถ้าแช่ๆอย่างเงี้ยผมแช่ไปประมาณ 10 กว่า run นะครับอันเนี้ยปั่น dyno ประมาณเกือบ 20 run นะครับ dyno เทอร์โบนะรถเทอร์โบปั่น dyno เกือบ 20 run แล้วก็ วิ่งแช่บนถนนนะประมาณ 3-4 โลอะแช่แบบมิดเลยนะ ประมาณ 10 run รวมๆแล้วก็เยอะอยู่นะครับก้านแม่งทนได้ไงไม่รู้เนี่ย ดีก็ไม่ขาดลูกสูบทะลุก่อน เนี่ยแล้วก้านเนี้ยผมว่าน่าจะเอาอยู่นะก้านเนี้ย ถ้าเอาไม่อยู่ผมคงต้องดามก้านเหมือนพี่ฮู้แล้วพี่ฮู้แปดริ้วอะ ดามก้าน KR เชื่อมติดเข้าไป แต่ผมว่าแค่นี้เอาอยู่แล้วโดย step ผมประมาณ 80 ม้าสบายเลย ต้องลองนะครับ ลูกก้านเอาอยู่แน่นอน ในราคาที่ถือว่าคุ้มนะครับ น็อตก็พันกว่าบาทละ ราคาหน้าเพจอยู่ 4,500 ของเราก็พันกว่าบาทก้านอีก 3,500 นะรวมเป็น 4,500 ถือว่าคุ้มนะครับ กับการที่ทำทีเดียว หรือประกอบทีเดียวนะครับ วัดทีเดียวเคลียร์ร้านทีเดียว ไม่ได้ว่ารื้อมาเปลี่ยนก้านเดิมก้าน 350 ก้านอะไรใส่เข้าไปขาดอีกก็ต้องมาเสียเงินซ้ำสองนะครับ เสียทีเดียวจบๆเลยครับเพื่อนๆ โอเคยังไงก็ขอบคุณพี่เจวีเทคมากนะครับที่แบ่งก้านให้ครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ